สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกรองกระแสท่องเที่ยวกับดิฉันจารุณีสุนทรนาค รายการกรองกระแสท่องเที่ยวในวันนี้จะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์อาจารย์ดอกเตอร์ดนัยธัญ พงษ์พัชรธรเทพค่ะ ซึ่งท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม หัวหน้าศูนย์ China Intelligence Center หรือ ซี ไอ ซี วิทยาลัยศิลปะสื่อเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในนักวิจัย ซึ่งอยู่ในโครงการวิจัยยุทธศาสตร์การวิจัยและพัฒนาสำหรับการท่องเที่ยวไทยหลังโควิด สิบเก้า จริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนมีนโยบายการเปิดประเทศแล้วมาได้แล้ว แต่ว่ายังเกรงว่าการกลับไปเนี่ยจะต้องเสียเวลาอีก มันจะมีการเปิดบางพื้นที่เป็นทางจีนตอนใต้ใช่ไหมคะ
ผมก็ได้ข่าวนี้เหมือนกันแล้วผมก็ลองไป search ในเว็บจีนในอะไรเขาก็ก๊อปปี้ข่าวนี้แหละไปออกที่เขาว่าประเทศไทยบอกว่าจีนจะเปิดประเทศแล้วแล้วเขาก็แซวมาว่าของไทยรู้ก่อนจีนอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมให้เช็คนิดนึงนะครับว่ามีแหล่งข่าวจากที่ไหนนะครับที่ว่าจะเปิดเฉพาะบางมณฑลหรืออะไรต่างๆคือมันมีมาสองระลอกนะฮะผมเช็คระลอกแรกเนี่ยพอได้ข่าวนี้เพราะว่าออกโทรทัศน์สื่อทีวีบ้านเราด้วยเนี่ยผมก็เลยไปไล่เช็คดูปรากฏว่าไม่เจอเลยมีแต่เขาก๊อปข่าวของไทยไปลงที่เขาแล้วก็บอกว่าเรารู้ก่อนเขาอีกอย่างซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เอางี้ดีกว่านะครับถ้าจะเปิดเนี่ยก็น่าจะเปิดเป็นภาพใหญ่นะครับไม่น่าจะเป็นลักษณะของการทดลองเปิดบางมณฑลถ้าเป็นลักษณะของการอนุญาตให้บางกลุ่มของนอกประเทศเนี่ยเป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการเปิดให้มณฑลทางตอนใต้ได้ไปท่องเที่ยวก่อนคิดว่าไม่ใช่เป็นลักษณะที่จีนจะทำเพราะว่ามันท้ายที่สุดคนจีนกลุ่มนี้กลับเข้าไปในประเทศเขาเขาก็เดินทางไปทั่วประเทศเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทดลองเพราะกลัวว่าถ้าเปิดเยอะแล้วคนจะติดก็ต้องเป็นลักษณะที่ว่าถ้าคนเหล่านี้ไปเที่ยวมาแล้วห้ามเดินทางข้ามมณฑลหรืออะไรอย่างเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันทำได้ยากอยู่แล้วนะฮะถ้าคุณจะบอกว่าเปิดให้มณฑลทางตอนใต้ไปเที่ยวต่างประเทศได้แต่กลับเข้ามาแล้วคนคนนั้นห้ามข้ามมณฑลหรืออะไรต่างๆซึ่งมันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะถ้าเขาจะเปิดเขาน่าจะเปิดทั้งประเทศแต่โดยสรุปก็คือผมไม่เห็นข่าวตรงนี้ก็แล้วกันควรจะรอนั่นเลยฮะว่าหลังเลือกตั้ง ประธานาธิบดี ถึงจะมีสัญญาณออกมาก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าเขาจะทำให้ในประเทศเขานิ่งที่สุดไม่อยากให้มีลักษณะของการระบาดรุนแรงหรืออะไรต่างๆเลยดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ขยับมาตรการอะไรที่มีความสุ่มเสี่ยงแบบนี้ก่อนเลือกตั้งผ่านพ้นไปนะครับ
ต้องรอ confirm อีกทีนะคะ จากต้นขั้วก็คือประเทศจีนนะคะ
สถานการณ์การท่องเที่ยวกับฐานของนักท่องเที่ยวจีนในปัจจุบัน ถ้ามุ่งมาที่ในส่วนของนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าด้วยสถานการณ์โควิด ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย เราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้เลย เป็นปีที่สามแล้วนะฮะ แนวโน้ม ก็มั่นใจได้เลยว่าปีนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวจีนแน่นอน นะครับ เนื่องจากว่าอันที่หนึ่งก็คือผ่านพ้นวันเทศกาลที่สำคัญที่สุดก็คือวันชาติจีนไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องลุ้นในเทศกาลถัดไป นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนต้นปีหน้านะฮะ ความหมายของคำว่าต้องลุ้นเนี่ยก็หมายความว่าตอนนี้มันก็มีอยู่สองกระแสก็แล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่า ในช่วงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยจะมี การเลือกตั้ง ประธานาธิบดีของประเทศจีน ซึ่งถ้าหากทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เข้าใจว่ามีโอกาสที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยจะเริ่มผ่อนปลนในเรื่องของนโยบาย Zero Covid ลง ถ้าหากเป็นไปตามนั้นเนี่ยก็แปลว่าช่วงเดือนมกราหรือกุมภาก็มีโอกาสที่ จะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยซึ่งความจริงเขาออกนอกประเทศได้นะฮะ แต่เวลากลับไปเนี่ยเขาจะต้องกักตัว ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดบวกสามเท่าที่ทราบนะครับ แต่เจ็ดบวกสามก็ยังเป็นปัญหาที่ทำให้นักเดินทางจีนไม่อยากออกนอกประเทศอยู่ดีนะฮะ เนื่องจากกลัวว่ากลับไปแล้วต้องกักตัวเจ็ดบวกสาม แต่ถ้าหากช่วงกลางตุลาผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วต้นพฤศจิกาหรือต่างๆ ก็มีโอกาสที่มีมาตรการผ่อนปลนมากยิ่งขึ้นออกมา ให้นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องกักตัวเจ็ดบวกสาม หรือกักตัวระยะเวลาที่สั้นลง นะครับ อันนี้มีความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้อันที่สองอาจจะต้องรอจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคม นะครับ ซึ่งจะมีการประชุมสมัชชาใหญ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยให้ผ่านพ้นช่วงนั้นไปก่อน แล้วถึงจะมีนโยบายผ่อนคลายออกมานะครับสองความเป็นไปได้ก็แล้วกันนะครับ แบบที่ดีก็คือ ต้นปีหน้านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้ละครับ หรือแบบที่ต้องรออีกหน่อยก็คงต้องรอผ่านพ้นเดือนมีนาคม ถึงจะมีมาตรการผ่อนคลายออกมา เราก็หวังว่าจะเป็นไปแบบที่หนึ่ง ตอนนี้ถามว่าถ้ามีมาตรการผ่อนคลายออกมาแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่า เราได้มีโอกาสนะครับทำ survey แบบเป็นลักษณะของที่อาจจะไม่ใช่เป็นทางการนะครับ ไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่อนคลายนะครับ นักท่องเที่ยวจีนจะกลับมาที่ประเทศไทยแน่นอน สิ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่ารูปแบบของการที่จะกลับเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นไปในลักษณะที่ คำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องของสุขอนามัยเพิ่มมากขึ้น เท่าที่ตอนนี้เรามีนักศึกษาจีนที่กลับเข้ามา นักศึกษาจีนเหล่านี้ ยังคงกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของการติดเชื้อโควิด ก็ยังใส่หน้ากากกัน อย่าง จริงจังแล้วก็ยังมีความคิดที่ว่าการติดโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะฮะดังนั้นเขาจะมีความระมัดระวังตัวสูงแต่ขนาดระมัดระวังตัวสูงก็ติดไปเยอะละนะฮะนักศึกษาเราที่เข้ามานะครับเป็นลักษณะของการสื่อสารของทางรัฐบาลจีนที่บอกกับประชาชนเขาก็แล้วกันนะฮะว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังดังนั้นเนี่ยต่อให้เปิดประเทศแล้วเนี่ยผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทยเนี่ยจะคำนึงถึงเรื่องนี้มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการไทยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่จีนเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวแล้วกลับไปโดยไม่ต้องกักตัวเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าสร้างความมั่นใจนะฮะว่าเรามีมาตรการในการที่จะดูแลเขาไม่ให้มีความเสี่ยงในการติดเชื้อยังต้องทำอยู่ดังนั้นตัว Standard Operation Procedure ของสถานที่พักของการเดินทางของอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าควรจะมีการดำเนินการไว้ รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวจีนทราบว่า ประเทศไทยมีมาตรการในเรื่องของความระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้ออย่างไรก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมั่นใจที่จะกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยได้มากขึ้นได้เร็วขึ้น
แต่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ผู้ประกอบการไทยหรือว่านักวางแผนนโยบายกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ทางการท่องเที่ยวของไทยมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะ
ครับผมแบ่งเป็นสองประเด็นแล้วกันนะครับถ้าในในกรณีของทางผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับความชัดเจนก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงนักท่องเที่ยวจีนยังไม่ได้กลับมาในเร็ววันนะฮะและอีกอันหนึ่งที่เรารู้แน่นอนว่าด้วยพฤติกรรมหรือว่าลักษณะของคนจีนเนี่ยระแวดระวังในเรื่องของสุขอนามัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดต่ออย่างโควิดเนี่ยมากกว่าชาติตะวันตกแน่นอนสิ่งที่เราจะเตรียมตัวได้ในการที่เตรียมรับว่าวันหนึ่งเขากลับมาแน่นอนก็อย่างที่ผมได้เรียนไปว่า Standard Operation Procedure ในเรื่องของสุขอนามัยในเรื่องของความสะอาดหรือเรื่องต่างๆของสถานที่ท่องเที่ยวของที่พักของการเดินทางเราจะต้องทำให้พร้อมไว้ซึ่งผมก็คิดว่าผู้ประกอบการไทย หลายที่ขยับตรงนี้อย่างเชียงใหม่หรือจังหวัดต่างๆเราก็จะเห็นเครื่องหมายชา plus ใช่ไหมครับเป็นรูปแบบของโรงแรมที่ได้รับมาตรฐานว่ามีระบบในเรื่องของการรับมือกับโควิดได้ดีก็จะได้เครื่องหมายชา plus ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดำเนินการไว้อยู่แล้วในส่วนของการที่บอกว่านักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับเข้ามาแล้วเราจะมีการทำกิจกรรมหรือประชาสัมพันธ์อะไรออกไปหลังจากที่เราเริ่มผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาได้ นะครับก็มีนักท่องเที่ยวชาติตะวันตกนักท่องเที่ยวจากเอเชียรอบบ้านเราเนี่ยที่กลับเข้ามายกเว้นจีน ภาพของข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับมันได้ถูกส่งเข้าไปยังประเทศจีนด้วยนะครับคนจีนรู้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดแล้วแล้วก็มีนักท่องเที่ยวหวนกลับมาเที่ยวประเทศไทยเต็มไปหมดเลยนะครับเท่าที่ผมได้อ่านข่าวเนี่ยนะครับก็จะมีข่าวนี้ที่ประเทศจีนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นการสื่อสารทางทางอ้อมเราอาจจะไม่ได้ทำประชาสัมพันธ์โดยตรงเข้าไปแต่ภาพข่าวเหล่านี้มันก็ได้ถูกสื่อสารไปยังคนจีนด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนเนี่ยรอว่าทางจีนผ่อนคลายเมื่อไหร่เขาก็มองไทยเป็น สถานที่ทางเลือกอันดับต้นๆเลยที่เขาจะต้องกลับมาท่องเที่ยวนะครับเพราะเขารู้ว่าเราเปิดแล้วด้วยความที่เขาไม่ได้เที่ยวต่างประเทศมานานประเทศไทยก็เที่ยวง่ายนะครับเดินทางง่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รอตรงนี้อยู่ดังนั้น flight บินต่างๆจะสังเกตได้นะครับว่าก็เริ่มที่จะเปิดเส้นทางนะครับบินระหว่างไทยกับเมืองต่างๆของประเทศจีนแล้วครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่กลุ่ม Budget Airline เนี่ย ก็รอละนะครับว่าเมื่อไหร่เปิดก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางได้ทันทีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่กับอีกอันหนึ่งถ้าเป็นหน่วยงานของภาครัฐเช่นทททหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เห็นรูปแบบของการขยับรู้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะยังกลับเข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้ในเร็ววันนะครับก็มีการปรับรูปแบบของการทำการสื่อสารที่หันไปเจาะกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆนะครับอย่างที่มหาลัยเชียงใหม่เราก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของทททเช่นเดียวกันในการที่จะ พี อาร์ หลักสูตรในระดับปริญญาตรีปริญญาโทของที่มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยให้กับคนจีนที่สนใจที่มาเรียนต่อในประเทศไทยหรือระดับประถมมัธยมเนี่ยก็จะมีโรงเรียนนานาชาติที่เป็นเป้าหมายของคนจีนที่จะมาเรียนเนี่ยก็มีการทำ พี อาร์ มีการทำกิจกรรมเพื่อเอาคนจีนมาเรียนที่เชียงใหม่หรือที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้นักท่องเที่ยวแบบมาสั้นๆอาจจะยังไม่กลับนะครับแต่ว่า เอ่อเราได้เห็นภาพของ คนจีนที่เข้ามาพำนักระยะยาวในเชียงใหม่หรือในกรุงเทพเนี่ยในรูปแบบของการมาเรียนในระดับประถมมัธยมหรือว่าอุดมศึกษา กลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่กังวลมากเกี่ยวกับว่าเขามาแล้วตอนกลับไปจะเป็นอย่างไรเพราะเขามาอยู่ยาว ดังนั้นเนี่ยก็เป็นการขยับของทททที่ช่วยสนับสนุนให้เอาคนจีนเนี่ยมาเรียนต่อประเทศไทยนะครับซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ภาพตลาดนี้มันน่าสนใจก็เพราะว่าความขัดแย้งของจีนกับประเทศ อื่นๆในอาจจะเป็นประเทศที่คนจีนนิยมไปเรียนต่อหรือว่าไป ไป take course อะไรต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่า มันก็ต้องกลายเป็นว่าเมื่อมีปัญหาตรงนั้นเนี่ยคนจีนที่อยากจะมาเรียนต่อต่างประเทศก็หันมามองที่อื่นนะครับซึ่งโชคดีประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกด้วยเช่นเดียวกันครับ
ก็เป็นทางเลือกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะอาจารย์ เราได้พูดถึงการมาถึงประเทศไทยแบบ physical แล้ว ทีนี้อยากจะข้ามไปออนไลน์ค่ะอาจารย์
ครับก็มีอยู่สองระดับระดับที่หนึ่งเป็นรูปแบบของการทำประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโมทกิจกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าการสร้าง เราเรียกว่าเป็นช่องทางให้คนจีนเนี่ยในอนาคตอาจจะสามารถซื้อแพ็กเกจหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็รู้จักกันดีในนามของพวก online travel agency นะครับที่เป็นในรูปแบบของ mobile หรืออะไรต่างๆนะครับอีกอันหนึ่งที่อย่างเรียนไว้ตอนต้นก็คือสื่อที่เป็นการ พี อาร์ ออนไลน์ผมอยู่เชียงใหม่เนี่ยผมเชียงใหม่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ได้มองเห็นว่าโอกาสที่เราจะประชาสัมพันธ์ข้อมูลการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ให้คนจีนได้รับรู้ผ่านช่องทางนี้มันเป็นต้นทุนที่ถูกแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีมากนะครับเราก็เริ่มมีการใช้เราเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับปั้นดาว TikTok ของเราเองนะครับ ปั้นดาว TikTok ที่เป็นคนจีนที่เป็นนักศึกษาเราเนี่ยนะครับให้มีฐานแฟนคลับมีอะไรนะครับแล้วก็ ให้เขาเนี่ยเข้าทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยของเชียงใหม่ไปยังสื่อออนไลน์ของประเทศจีนครับซึ่งตอนนี้นอกเหนือจากดาว TikTok ของทางคณะเราเองที่ทำเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูในตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นคนจีนที่เป็น เค โอ แอล Influencer ด้านการท่องเที่ยว ก็เป็นคนที่ขยับทำเรื่องเหล่านี้อยู่เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นช่องทางที่ผมคิดว่าในอนาคตหรือปัจจุบันนี้นี่แหละนะครับเราจะต้องใช้ให้มากขึ้นในการที่จะสื่อสารภาพการท่องเที่ยวกิจกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้กับคนจีน ผ่านตัวกลางที่เป็น เค โอ แอล Influencer ต่างๆนะครับแม้ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับเข้ามา แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงกระแสไว้นะฮะให้ไม่ลืมประเทศไทยนะครับ เค โอ แอล Influencer อย่างดาว TikTok ที่เราปั้นเนี่ยนอกเหนือจาก พี อาร์ แหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารให้กับคนจีนในประเทศจีนแล้วเนี่ยก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนจีนที่ยังอยู่ในประเทศไทยด้วย เป็นมุมของการใช้ digital marketing ก็แล้วกันนะ อีก layer นะก็คือการทำคอนเทนต์เชิงดิจิตอล เพื่อส่งเสริมประสบการณ์การท่องเที่ยวออนไลน์ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งก็แล้วกันที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยประชาชนอินเทอร์เน็ตนะครับของจีนซึ่งตอนนี้มีมากกว่าพันล้านคนแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ใช้ mobile application ผ่านมือถือมีมากกว่า พันล้านคนเช่นเดียวกันแล้วพอยุคสมัยของ ห้าจี มาแล้วกำลังจะไป หกจี ทำให้การผลิตสื่อคอนเทนต์ต่างๆบนมือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วนะครับรูปแบบของการท่องเที่ยวเรียนรู้ประสบการณ์ท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านโลกเสมือนจริงหรือว่าการทำกิจกรรมบางอย่างนะครับโดยใช้มือถือเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของการท่องเที่ยวในอนาคตจะเป็นเทรนด์ของการท่องเที่ยวผู้ประกอบการที่ มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะ apply เอานวัตกรรมดิจิทัลไปส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กิจกรรมการท่องเที่ยว ตรงนั้นแหละคือจุดที่ผมคิดว่าจะช่วยทำให้เมื่อนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเนี่ยจะดึงดูดให้เขามาเที่ยวมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น backdrop หรือว่าเป็นฉากหลังของเรากับแหล่งท่องเที่ยวแล้วเอาไปทำเป็นฉากหลังในมือถือ หรือกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เป็นกล้องแบบมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ให้เห็นสถานที่แล้วก็ช่วยส่งเสริมให้เรารู้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มองเห็นภาพของปัจจุบันเทียบกับในอดีต หรือแม้กระทั่งเข้าไปในโลกที่เป็นโลกเสมือนจริงนะครับ ที่จะไปเล่นเกมบางอย่าง แล้วสามารถ turn ออกมาเป็น reward บางอย่างที่ไปใช้ได้กับโลกจริงนะครับ จากโลกเสมือนจริงไปใช้ได้กับโลกจริง ตรงนี้จะเป็นทิศทางที่ในประเทศจีนนะครับ ใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในการท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเริ่มต้นศึกษานะครับ เพราะว่านี่คือจริตของนักท่องเที่ยวจีน
ทีนี้จะเอาชนะใจนักท่องเที่ยวนี่จะต้องรู้ถึงจริตของนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อาจารย์มีข้อค้นพบอะไรที่เป็นไฮไลท์ในบทที่อาจารย์ศึกษาบ้างคะ
ครับผมจะรับผิดชอบในเชิงของการศึกษาพฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงยุทธศาสตร์หลักในการที่ประเทศจีนเนี่ยใช้ส่งเสริมสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว ประเด็นของพฤติกรรมก่อนก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมได้เล่า part หนึ่งของพฤติกรรมที่เราค้นพบละ นั่นก็คือผมใช้มานานละก็คือคำว่า SoLoMo เนี่ยนะครับ ก็คือนักท่องเที่ยวที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อหาข้อมูลท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของ local experience นะครับ สุดท้ายก็คือใช้ mobile application เพื่อเป็นเพื่อนช่วยเที่ยว ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มในการท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้น SoLoMo เนี่ยก็คือพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปแล้วผมขอเรียกว่าเป็น Neo SoLoMo ก็แล้วกันนะครับ ก็คือว่าคนจีนในในการท่องเที่ยวเมื่อก่อนเนี่ยวัตถุประสงค์หลักอาจจะเป็น เอฟ ไอ ที ในแบบที่เป็นกึ่งกึ่ง sightseeing นะครับ ก็คือมามาทัศนาจรมามาท่องเที่ยวในเชิงดูนั่นดูนู่นดูนี่นะครับ แต่ตอนนี้เป็นการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนเพิ่มมากขึ้น ความแตกต่างคือเขาจะมีความเร่งร้อนในการที่จะเที่ยวเนี่ยลดลง ระยะเวลาในการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนมากขึ้น อยู่กับโรงแรมมากขึ้น ไปร้านนวดสปามากขึ้น เดินท่องเที่ยวในที่ที่เขาอยากจะเรียนรู้ศึกษาเนี่ยใช้เวลากับมันมากขึ้นนะครับกำหนดการก็จะเป็นแบบหลวมๆนะครับ ดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนเนี่ยจะเป็นทิศทางของการเข้ามาท่องเที่ยวของคนจีนนะครับรูปแบบของการท่องเที่ยวที่จะไปตามต้องบุกไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับพฤติกรรมเหล่านั้นก็อาจจะลดลงนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่คนจีนสนใจก็อาจจะกลายเป็นแหล่งที่มีการเข้าไปเช็คอินกันมากๆนะครับอาจจะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบที่ทุกคนรู้จักกันก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่กลายเป็นว่า คนจีนที่เคยมาก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าไปสถานที่ตรงนี้แล้วต้องไปยืนถ่ายรูปตรงนี้นะ นะครับก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ Neo Solomo เหล่านี้นะครับเลือกที่จะไปเยี่ยมเยือนเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่สื่อสารสร้างความน่าสนใจผ่านโลกโซเชียลเนี่ยจะกลายเป็นแนวทางที่จะเจาะกลุ่ม Neo Solomo เหล่านี้นะครับและกิจกรรมท่องเที่ยวในเชิงลึกการฝึกทำประสบการณ์บางอย่างทำอาหารชกมวยนั่งสมาธิ อะไรต่างๆที่ต้องใช้เวลากับมันมากขึ้นแล้วก็ไม่เร่งร้อนไม่เร่งเร้าเนี่ยนะครับร้านกาแฟหรืออะไรต่างๆนวดสปานะครับ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทิศทางหลักของนักท่องเที่ยวกลุ่ม Neo Solomo นี้นะครับ อันนี้เป็นการค้นพบอันที่หนึ่งส่วนอันที่สองเนี่ยเราไปดูในเรื่องของ นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของจีนนะครับ keyword ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจีนเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับจะกลายเป็น keyword สำคัญในแผน สิบสี่ นะครับของประเทศจีน ถามว่าพอมันกลายเป็น keyword สำคัญของจีนแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไทยได้อย่างไรนะครับคำตอบก็คือว่า พอมันเป็นภาพของรูปแบบที่รัฐบาลจีนเขาส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นภาพจำที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยให้ความสนใจกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้นถ้าหากเราสามารถที่จะ จับกระแสของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับที่เกี่ยวข้องกับคนจีนในประเทศไทยได้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ทำให้คนจีนเนี่ยเลือกที่จะเข้ามาท่องเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอาไปแบบที่เกี่ยวข้องกับคนจีนโดยตรงก็อาจจะเป็น กลุ่ม คนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนภาคเหนือของไทยนะครับก็จะมี story ที่เกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับของคนจีนกลุ่มนั้นเนี่ย ที่สามารถบอกเล่าได้ว่าคนจีนที่เข้ามาในช่วงช่วงหลังปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขามาอยู่กันอย่างไรมาใช้ชีวิตอย่างไรตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ได้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็หมายความว่าคนจีนก็จะเกิดความสนใจว่า วิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยเขาอยู่เขากินกันอย่างไรแล้วก็จะมาศึกษานะครับมาเรียนรู้เหล่านั้นเป็นประสบการณ์นะครับนี่ก็จะเป็นเทรนด์ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นสองสิ่งนี้เอามาประสานกันครับก็คือการท่องเที่ยวที่เป็น Neo Solomo มีดิจิตอลเป็นตัวขับเคลื่อนบวกกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สองสิ่งนี้แหละครับที่เราจะต้องมาออกแบบเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราให้ได้นะครับถ้าใครตีโจทย์ตรงนี้ออกก็จะ เป็นรูปแบบของการเตรียมความพร้อมที่จะช่วยให้เวลานักท่องเที่ยวจีนกลับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเลือกมาในแหล่งท่องเที่ยวที่คุณได้ดีไซน์ตรงนี้เอาไว้ครับ
ในช่วงที่ นักท่องเที่ยวจีนยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ ก็ต้องเน้นการประชาสัมพันธ์แล้วก็การเตรียมพร้อมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายแล้วก็การวางแผนการเตรียมตัวในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะกลับมาในปีหน้านะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
ดนัยธัญเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ